ายครับ โอ้เกมวางแข้งกันดีกว่าชัดเจนเห็นเห็นแล้วครับ ชนิดที่ว่าเตะแบบฟงหวินแล้วครับตอนนี้ครับ เตะแบบฟงหวินครับเตะขวาเตะขวาครับเถิดเทิงครับ มาครับ ตีครับหมัดซ้ายครับโอ้โห ดู มาดูเทวดาต่อยมวยครับเทวดาเล็กนะครับเทวดาเล็กเจอกับนพเก้าครับแดงนี่คือเทวดาเล็ก ทอเมืองเถินครับหรือว่าเจ้าเทวดาเล็กอึ่งอุบลนักชกจากลำปางครับซ้อมที่ค่ายมวยทอเมืองเถินจังหวัดลำปางครับนักชกวัยสิบห้าปี สูงนะนะครับจริงๆเห็นอย่างเงี้ยเห็นว่าน้ำเงินสูงๆแล้วจริงๆแดงก็ตัวสูงเหมือนกันนะครับแดงนี่สูงอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรเลยครับ ส่วนนพเก้าครับนพเก้าสมหาแถลงครับ คนนี้ก็สูงเหมือนกันสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าครับ เป็นนักชกจากจังหวัดตากครับซ้อมที่ค่ายมวยกองทัพภาคที่สามจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ เลทแรกๆเนี่ยน้ำเงินสิบเอ็ด แปดนะครับ ยกสามตอนนี้ก็น้ำเงินต่อประมาณสักห้า สาม เจ็ด สี่มีครับ ตัวใหญ่ครับรูปร่างดีมีชัยไปกว่าครึ่งเอวชลุดตูดปอดยอดขุนพลเดินหน้าเข้าหาท้าสู้ตีมีศอกตั้งมีเข่านำครับดีครับหมัดตามไปด้วยครับแต่ว่าแดงถอยหลังตั้งรับดักสาดแข้งดูเกมต่อยท้องเดินไปจับตีซ้าย ยังไงครับวงในเหนียวหนึบไหมสำหรับฝ่ายน้ำเงินพยายามเดินเบียดจับตีอาศัยความยาวแบบนี้ครับตีซ้าย ราคาน้ำเงินต่อ สองหนึ่ง ครับน้ำเงิน สองหนึ่ง ครับ ห้าสองแล้วครับห้าสองแล้วนะฮะได้ยินมวยหูภาคครับห้าสองครับ สองหนึ่ง ห้าสองครับเดี๋ยวไหลไปเจ็ดสี่ครับ ก็มีตื้นมีเบานะครับ มาครับ แต่ว่าตามเชิงตรงนี้ยกที่สามดูจับคอใช้ได้เลยครับ อยู่น้ำเงินห้าสองครับ น้ำเงินเดินครับเดินพยายามจับคอครับ มาครับ เบียดครับตีขวา แดงยกขาขวาขวางไว้เสียบเข่าซ้ายสวยครับน้ำเงินดันแทง ตีซ้ายครับตีซ้ายคืนครับ มาครับมีโอ้ยมีศอกว่ะ โอ้โหแดงแกมีศอกครับ ปาดศอกมาได้เสียวเลยครับ มาครับโอ้โหเป็นไงล่ะต่อสองหนึ่งเข้าไปอ่ะสวยไหมล่ะมาดูดิครับโอ้โหมามีศอกดูดิครับ ได้จังหวะศอกนี่แหละครับถือว่าชอกช้ำพอสมควรหน้าเริ่มแดงหน้าเริ่มกำโดนศอกโดนหมัดครับแต่ว่าแกยังเดินอยู่อาศัยความใหญ่ครับ ใหญ่ครับแต่ว่าดูว่าช้ากว่าครับนี่ครับศอกขวาครับเอาครับหมัดซ้ายมาครับเสียบเข่าขวาไปครับ ตีขวาเอาดันแทงไป อาน้ำเงินพยายามดันแทงแล้วครับจังหวะนี้ครับราคา น้ำเงินเจ็ดสี่ครับ เตะขวาเตะขวาครับขวาแล้วคาสวยครับ ตีขวาสวยครับโอ้โหตีขวาสวยครับแดงครับเอาแล้วครับพลิกแล้วครับแบบนี้ครับเสมอแดงครับตามกันต่อยกที่สามเลยนะครับยกที่สามตามมาแข้งซ้ายหมัดซ้ายสวยครับน้ำกระจายหมัดซ้ายกระถึงอีกแล้วแทงขวาก็มาอีกแล้วโอ้โห หลักเหลี่ยมแกดีเหลือเกินครับชั้นเชิงตรงนี้แข้งขวาแข้งขวาเบิ้ลเข้าไปทีที โอ้โห ราคาข้ามครับ อยู่แดงสิบเอ็ดแปดครับน้ำเงินจะแก้เกมยังไงต้องแก้เร็วๆเลยนะครับ แก้ช้าในราคาไหลนะครับ โอ้ยครับจังหวะดักออกมาตีเข่าขวาน้ำเงินพยายามเดินเบียดเดินจับวงในไล่แขนตีครับนี่ครับเสียบไปก็เสียบขึ้นหมัดซ้ายหมัดขวาหมัดซ้ายโอ้โหแข้งขวาครับหมัดซ้ายมาครับน้ำเงิน มาครับ มาครับโอ้โหไม่หนีแล้วครับไม่ถอยแล้วครับสำหรับฝ่ายแดงครับเบียดสู้ทุกลูกทุกอาวุธครับ ยังบุกอยู่ครับ หมัดซ้ายสวยหมัดซ้ายไป โอ้ราคาเสมอเงินครับเสมอไหนเสมอกันครับ ถือว่าเบียดสู้มาดีเลยครับไฟนี้โอ้โหมันครับมวยคู่นี้ แดงเทวดาเล็กนะครับน้ำเงินคือนพเก้าครับ มาโอ้ยหมัดซ้ายของนพเก้าโดนครับ ราคาเสมอเงินครับเสมอเงินครับ เอาครับ แข้งซ้ายมาเจอหมัดซ้าย ซ้ายแล้วคาครับทรงมวยอยู่ฝ่ายแดงนะครับ ถือว่าหลักเหลี่ยมชั้นเชิงวงนอกดีกว่าชัดเจนครับวงในก็เอาตัวรอดได้ส่วนน้ำเงินเองเนี่ยรูปร่างที่สูงกว่าเนี่ยยังไม่เป็นผลพยายามเดินต่อยหมัดแต่ อยู่แดงเจ็ดสี่แล้วครับพลิกมาอีกแล้วครับเตะซ้ายครับ โอ้เกมวางแข้งกันดีกว่าชัดเจนเห็นเห็นแล้วครับ ชนิดที่ว่าเตะแบบฟงหวินแล้วครับตอนนี้ครับ เตะแบบฟงหวินครับเตะขวาเตะขวาครับเถิดเทิงครับ มาครับ ตีครับหมัดซ้ายครับโอ้โห ดูแผ่วดูเบาลงไปเลย นพเก้าเป็นยังไงครับจะแก้เกมได้ไหมยาวใหญ่เจอหมัดเทวดาเข้าไปครับ หมัดเทวดาแข้งเทวดาเสียบเข่าขวาเสียบเข่าซ้ายเสียบเข่าซ้ายโอ้โห โอ้มาไล่เถอะหมอนี่ไหม ราคาโอ้โหแดงขยับต่อแพงพอสมควรนะครับสองหนึ่งครับ อยู่แดงสองหนึ่งครับ มาครับตีขวาครับพลิกมาจากสามหนึ่งครับตัวเองกลับมาต่อสองหนึ่งแล้วครับแต่ว่าตามอาวุธเนี่ยผมดูว่าแพงกว่านั้นแต่ว่ายังรอลุ้นอยู่เพราะว่าน้ำเงินเนี่ยความเชื่อถือยังดูว่าบุกต่อได้ครับนี่ครับมีหมัดซ้ายครับหมัดซ้ายมาครับ ยังดูไม่หมดยังดูไม่ยุบขนาดนั้นความน่าเชื่อถือในเวทียังมีตามกันต่อในยกที่ห้าเลยครับ ยกห้าต้นยกตั้งมา สามหนึ่ง ครับอยู่แดง สามหนึ่ง ครับตามเชิงมันต้องแบบนี้ครับ สามหนึ่ง สี่หนึ่ง มีครับ แดงถอยหลังตั้งรับมาครับโอ้โหจังหวะดักเข่าดักออกอาวุธนะ เดี๋ยวผมไม่ฟังเสียงเชียร์เสียงเฮชัดๆครับ โอ้ยดูครับหลักเหลี่ยมชั้นเชิงแกพลิ้วเหลือหลายครับ แบบนี้ ของแท้ของแท้ แข้งซ้ายมา เอาตัวรอดแล้วครับ แดงต่อแพงครับแดงต่อแพงครับ อยู่แดงสิบห้าหนึ่งครับสิบห้าหนึ่ง คือไปโดนศอกยกสามแล้วดูซึมไปครับยก ยกสี่มาเนี่ยโดนโดนเตะแบบ เถิดเทิงพอสมควรครับ อาจจะไม่ดูหนักแรงแต่ว่าตัวเองก็ช้านะครับบทเขาไม่ได้ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่นำมาฝากกันครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามครับเป็นกำลังใจกันนะครับมวยคู่นี้ถือว่าต่อยกันสนุกเลยครับวันนี้ ตามเชิงก็รอชูมือนั่นแหละครับ ถ้าไม่มีนับไม่มีน็อกใดๆครับ
พอหมดยกสุดท้ายนะคะ
ก็นั่นแหละครับ
กรรมการก็เดินเก็บไปคะแนนค่ะ
เทวดาชนะครับเทวดาชนะครับ
ก็ชูมือให้กับฝ่ายแดงนะคะ เจ้าเทวดาเล็กเป็นฝ่ายชนะคะแนนค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ